สวัสดีครับทุกท่าน ผมวิลเลียมแอมสแลกขอต้อนรับทุกท่านสู่ตอนที่ แปด ของ Jeunesse Longevity ที วี
Jeunesse. We are redefining youth.
และในตอนนี้เราจะมาทำความรู้จักกับสเต็มเซลล์นะครับ คุณจะได้รู้ถึงประโยชน์ของมันว่ามีความสำคัญอย่างไรบ้าง Luminesce Serum ได้รับการคิดค้นสูตรโดยดอกเตอร์นาธานนิวแมน ศัลยกรรมพลาสติกและแพทย์ผิวหนังนะครับ เขามีคลินิกอยู่ในเบเวอร์ลี่ฮิลล์ที่ลอสแอนเจลิส เขาเป็นผู้คิดค้นเทคโนโลยีสเต็มเซลล์ เขาเริ่มโด่งดังมีชื่อเสียงด้วยเทคโนโลยีที่กำลังจดสิทธิบัตรที่เรียกว่า Stem Cell Lift แนวคิดก็คือว่าการใช้สเต็มเซลล์ที่สกัดออกมาจากไขมันในร่างกายมนุษย์ ซึ่งได้มาจากการดูดไขมันให้กับคนไข้ของเขา การที่เขาได้ศึกษาเกี่ยวกับสเต็มเซลล์ทำให้เขารู้ว่าไขมันบริเวณส่วนท้องเป็นแหล่งเก็บสะสมที่ดีที่สุดของสเต็มเซลล์นั่นเอง เขารู้สึกเสียดายที่จะเห็นเซลล์ที่มีคุณค่ายิ่งเหล่านั้นถูกดูดออกมาแล้วจบท้ายลงในถังขยะ ปัญหาคืออุปกรณ์ที่ถูกออกแบบมาเพื่อทำการดูดไขมันนั้น มันรุนแรงเกินไปที่สเต็มเซลล์จะสามารถมีชีวิตรอดอยู่ได้ เขาจึงตัดสินใจออกแบบอุปกรณ์พิเศษและใช้วิธีการเฉพาะ เพื่อสกัดไขมันออกอย่างนุ่มนวลโดยที่ไม่ทำให้สเต็มเซลล์นั้นเกิดความเสียหายได้ ไขมันจะถูกสกัดออกมาโดยการใช้สลิงดูดออก จากนั้นเขาจะนำมาทำการคัดแยกไขมันออกจากสเต็มเซลล์ด้วยระบบที่เรียกว่าการหมุนเหวี่ยง และทำการฉีดสเต็มเซลล์ในสภาพแวดล้อมที่ปราศจากเชื้อกลับเข้าไปที่คนไข้คนเดิมโดยการฉีดเข้าไปนะครับ วิธีการฉีดกลับคืนก็ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขและบริเวณที่ต้องการด้วยนะครับ ดอกเตอร์นิวแมนกลายเป็นผู้มีชื่อเสียง และได้รับความสนใจจากสื่อมวลชนที่แห่แหนมาที่คลินิกของเขา เพราะผลลัพธ์ที่ได้นั้นแทบไม่น่าเชื่อเลย ประกอบกับข้อเท็จจริงที่เขาอยู่ในเบเวอร์ลี่ฮิลล์ซึ่งเป็นแหล่งรวบรวมของดาราฮอลลีวูดทำให้เขามีชื่อเสียงมากยิ่งขึ้นไปอีก ดังนั้นแล้วมันเกี่ยวอะไรกับ Jeunesse ด้วยล่ะ เราไม่สามารถใช้ขั้นตอนการรักษาแบบนี้ได้เพราะเป็นวิธีทางการแพทย์ แล้วมันเกี่ยวข้องกันตรงไหนบ้าง ความเกี่ยวข้องมาจากแรนดี้เรย์ผู้ซึ่งเป็นคนไข้ของดรนิวแมนคุณแรนดี้ได้รับการวินิจฉัยให้รับการผ่าตัดหัวเข่าแต่เขาต้องลองฉีดสเต็มเซลล์ดูก่อนและนี่ก็จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาต้องมาพบกับดรนิวแมนที่คลินิกบ่อยๆวันหนึ่งขณะที่รอดรนาธานที่คลินิกเขาได้เห็นขวดเล็กๆซึ่งวางอยู่บนโต๊ะและทันใดนั้นเขาก็คิดว่าดรนิวแมนได้ทำการคิดค้นสูตรของสเต็มเซลล์เซรั่มเพื่อใช้เสริมหรือแทนที่วิธีบำบัดทางการแพทย์แรนดี้เห็นถึงโอกาสอันยิ่งใหญ่ในทันทีและได้ถามดรนิวแมนว่าเขาสามารถขอรับใบอนุญาตเพื่อจำหน่ายสเต็มเซลล์ของเขาได้ไหมดรนาธานยิ้มและเขาก็บอกว่าไม่มีสเต็มเซลล์อยู่ในขวดเพราะว่ามันเป็นเซลล์ที่มีชีวิตและเมื่อถูกนำออกจากสภาพแวดล้อมหรือไม่อยู่ในเจลที่ให้สารอาหารที่เหมาะสมพวกมันจะไม่สามารถมีชีวิตรอดอยู่ได้แรนดี้รู้สึกผิดหวังอย่างมากจนดรนาธานต้องเสริมด้วยข่าวดีไม่มีสเต็มเซลล์ในขวดเซรั่มนี้แต่ว่าทุกอย่างที่อยู่ในสูตรส่วนผสมนั้นถูกผลิตมาจากสเต็มเซลล์และมันหมายความว่าอย่างไงถูกผลิตมาจากสเต็มเซลล์แรนดี้กล่าวเซรั่มเป็นผลิตผลที่ได้จากสเต็มเซลล์มันเต็มไปด้วย growth factor ดรนิวแมนบอกแรนดี้ไม่เคยได้ยินเรื่อง growth factor มาก่อนเขาเคยได้ยินคำว่า growth hormone แต่นาธานบอกเขาว่ามันไม่เหมือนกับ growth factor เลยแล้วมันคืออะไรกันพวกมันทำงานอย่างไรแล้วเกี่ยวข้องอะไรกับสเต็มเซลล์ด้วยล่ะเพื่อให้เข้าใจว่าเซรั่มทำงานอย่างไรเป็นสิ่งสำคัญมากที่ต้องเข้าใจความแตกต่างและความเกี่ยวข้องกันระหว่าง growth factor และสเต็มเซลล์ขั้นแรกความแตกต่าง growth factor คือโมเลกุลและไม่ใช่เซลล์ที่มีชีวิตโมเลกุลสามารถอยู่รอดได้เมื่ออยู่ภายนอกของร่างกายสามารถใช้ทาบนผิวหนังและทำงานในหน้าที่ของตัวเองได้มันไม่ใช่สเต็มเซลล์อย่างที่สองความเกี่ยวข้อง Growth Factor เป็นโมเลกุลส่งสัญญาณมันจะถูกปล่อยออกมาจากสเต็มเซลล์เพื่อที่จะส่งสัญญาณให้เซลล์ของผิวหนังทีนี้ Growth Factor แต่ละตัวจะมีสัญญาณเฉพาะในการส่งสัญญาณเพื่อทำหน้าที่เฉพาะอย่างภายในเซลล์ของผิวหนังยกตัวอย่าง Transforming Growth Factor Beta จะให้สัญญาณเพื่อ กระตุ้นให้เกิดการสร้างคอลลาเจนขึ้น Keratinocyte Growth Factor จะส่งสัญญาณกระตุ้นการเจริญเติบโตของเซลล์เนื้อเยื่อบุผิว ส่วนอินเตอร์ลูคินจะส่งสัญญาณเพื่อลดการอักเสบ Growth Factor ทั้งหมดทำงานประสานกันเพื่อที่จะซ่อมแซม ทดแทน และก็สร้างเซลล์ผิวใหม่ เมื่อเราทาเซรั่ม ลงบนผิวของเราเอง ทีนี้ กลับไปพูดถึง Luminesce Serum กัน หลังจากที่สกัดสเต็มเซลล์ออกจากไขมันแล้ว ดรนิวแมนจะนำไปใส่ในจานเพาะเลี้ยงในปริมาณที่เล็กน้อย ซึ่งอุดมไปด้วยสารอาหาร และรอเป็นเวลาหลายวันด้วยกัน สเต็มเซลล์ทำอะไรเมื่อมันอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีสารอาหารที่เหมาะสม มันจะทวีคูณตัวเอง ทวีคูณอย่างรวดเร็ว และ พวกมันจะสื่อสารระหว่างกัน พวกมันสื่อสารอะไรกัน แล้ว พวกมันจะพูดเรื่อง growth factor ให้เฉพาะเจาะจงยิ่งขึ้น คือพวกมันจะส่งสัญญาณออกนอกเซลล์หลั่งสาร growth factor ออกมามากมายในเจลสื่อกลางนั่นเอง หลังจากผ่านไปหลายวัน ดรนิวแมนจะนำเจลอาหารเลี้ยงเซลล์ออกมา ซึ่งในนั้นจะเต็มไปด้วย growth factor กรองเจลออกไป กำจัดสเต็มเซลล์ทั้งหมดออกไป และใช่เลยนะครับ นี่คือสิ่งที่เรามีอยู่ในเซรั่ม growth factor มากกว่า สองร้อย ชนิด ไม่มีอย่างอื่นเลย พวกมันจะทำอะไรกันบนผิวหนังของเรา พวกมันจะกระตุ้นกระบวนการทางชีวเคมี เพื่อเสริมการซ่อมแซมเนื้อเยื่อผิวและสร้างเสริมผิวใหม่ แล้วมันจะทำได้อย่างไรกัน Luminesce Serum มีผลในหลาย ๆ ทาง ช่วยลดริ้วรอยและรอยย่น ซึ่งเป็นผลมาจากการสังเคราะห์คอลลาเจนขึ้นมาใหม่ ช่วยฟื้นฟูจุดด่างดำให้ดูแลจางลง และทำให้สีผิวแลดูสม่ำเสมอยิ่งขึ้น ช่วยทำให้ผิวนั้นนุ่มเนียนขึ้น ช่วยฟื้นฟูสภาพผิวและความยืดหยุ่น ช่วยทำให้ผิวเรียบเนียนขึ้น และก็ ทำให้ผิวนั้นกระชับแน่นขึ้นด้วย ใช้ง่ายมาก เพียงวันละสองครั้ง หลังจากล้างหน้าสะอาดหมดจดแล้ว ทาเพียงเล็กน้อยให้ทั่วใบหน้าและลำคอ และถ้าคุณใช้อย่างสม่ำเสมอทุกๆวัน ก็จะเห็นผล ในทันทีทันใดเลย Luminesce Serum เป็นเอกสิทธิ์ของเจอเนส ไม่มีผลิตภัณฑ์อื่นใดในท้องตลาดที่สามารถเทียบเคียงได้เลยนะครับ ผมวิลเลียมแอมซาแลกผมเป็น Generation Young และพบกันใหม่ในตอนหน้าขอบคุณมากครับ
Jeunesse. We are redefining youth.